ค่ะทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวน้ำตกแดดเทวดา โอ้ โอ้มันเยอะเกินไป ระวังนะคะ โอ้ โอ้ ทุกคน สวยมากเสียน้ำตกสวย โอ้โหมีคนออกมาจากต้นไม้ ทุกคนจะไม่เห็นควันนะเพราะควันมันจางมากนะคะ
โอ้มันโตอู้ อู้ โอ้
จะมาดังหน่อยนะคะเพราะมันเป็นเสียงน้ำตกนะ อย่าซีเรียสนะอย่าซีลงซีเรียสนะคะ
เออมันชอบไข่คุกบ้านนั่นน่ะ ไข่ไข่คุกอะ
โอ้โห อันนี้เข้าทางเข้าถ่ายรูปนะคะ มีทางแม่น้ำตรงนู้นด้วยนะคะแต่เรายังไม่เดินทางนี้สวยมากเลยนะมีน้ำตกค่ะ
ใช่เลยก็ต้องเราไม่ถ่ายอายน้ำดิ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายเหรอ
อืมถ่ายคลิปน่ะ ทีนี้ค่ะทุกคน
ตั้งหรือเปล่า
เรามาดูน้ำกันค่ะ ทุกคนน้ำใสมากเป็นสีฟ้าเลยนะคะตรงนี้
มาดิ
นี่นะคะน้ำสวยมากเลยตอนนี้ เราไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไร น้ำตรงนี้ ที่เราเดินตามมากเราไปถ่ายไปไปเรามันจะไม่เห็นนะคะ ดูวิธีนะคะนี่เป็นควัน นี้ก็ไปกันนะคะ
เราน้ำมันเชื่อมนะ
นะคะเป็น ดอกน้ำตกเลยนะ สวยมากเลยนะคะตรงนี้
เออ
โอ้ น้ำใสมากเลย
นั่นมัน
มันน่าจะโผล่ไปตรงนู้นนะคะ เราไม่รู้ไปทางไหนต่อว่ามันตามเมฆ
อะไรอ่ะ
เราอายุแค่เพียงเก้าขวบนะคะ
เฮ้ยมันก็บางขอบมาแล้วนี่
แต่เรามาถ่ายวิดีโอ
ไหนไม่ไหน
เพราะเราอยากดังนะคะช่วยช่วยให้ไลค์ด้วยนะคะ
กับฟังเลยอ่ะ
ไม่เราไม่รู้จะไปไหนจริงๆแล้วไม่มีน้องนะ
เออมันกับฟังเลยล่ะ
อันนี้น้องของใครไม่รู้เป็นน้องเพื่อนแม่
อ่ะมาเข้าไปเหรอไม่นั่นทำทำคนหล่น เออ ใจใครเสื้อของ
ใช่ค่ะ อือหือ เราเข้าไม่ได้นะคะกลัวโทรศัพท์ตกน้ำแตกนะคะ ใครจะเข้าก็เข้านะคะไอ้เมโซไม่เข้าไป ถ้าอยากดูก็ดูนะคะ ดูใครอยากมาเที่ยวเที่ยวด้วยกันนะคะเดี๋ยวก็ดูนะคะแดดเทวดานะคะ นี่ชื่อว่าแดดเทวดา คุณสามารถมาเที่ยวได้นะคะ น่าจะอยู่ข้างๆวัดนะคะดูสิคะมีดอกไม้ตรงนี้สวยมาก
มาดูนี่สิ
ฮึ
มาดูนี่
อืมอืมไอ้น้ำตรงนี้ แล้วก็มีอาหารของเรานะคะน้ำดื่มนะคะ
เออมันก็ได้งามอ่ะนะมาตา
โอ้ ทุกคน เรานี่นะคะน้ำใสมากเลยค่ะ
นั่น ตานั่นไข่เทียม
โอ้โหน้ำตก
เออ
ลงมาจากบนนั้นนะคะ
นั่นไข่เทียมแล้วนั่น
ตรงนั้นก็มีนะคะดูสิคะ
นั่นเลย อืม
ดูสิคะ
ตาที่ใส่ขนาดนี้
น้ำตรงนั้นก็เป็นสีฟ้านะ น้ำตรงนั้นก็เป็นสีนะ ที่ปรับหมวกก็ สวัสดีรองเท้าของเรานะ
ไอ้นี่ค่ะ
อือหือคน
อ่าเจ้ายำเลยเจ้ายำเลย
คนเขาเสีย โอ้โห เหมือนฝนตกเลยแต่นี้เป็นไอน้ำนะคะ
มันช่วยนำตกเขาก็เลยมันเลยมันจะช่วยคนนี้หันไหลโอ้โหนี่ชอบเลยโอ้โหก็ก็ใช้ย่ำเอา
นี่ดูสิคะทุกคน จับไม่ได้นะคะ
นี่ไง
อยากจับน้ำแต่จับไม่ได้อะ
แล้วนะ
คน
นี่เลยนะ
ปลาแม่ ปลาตาย เราเจอปลาตายนะคะ ก็จะมาไม่เห็น แต่เราเห็นแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
นี่นะคะ
โอ้โหมันเล่นมันนะโอ้โหมันเล่นมัน
ปลาตาย เราสงสารน้องมากเลยนะคะทำช่วยน้องไม่ทันนะ จริงๆเราไม่ได้มาช่วยสารเรามาเที่ยว มาดูกันต่อเลยนะโอ้โห
สวยสวย
ไม่หมอกเลยนะคะโอ้โอ้ โอ้โห
โอ้น้ำเป็นสีน่ะลูกก็รู้น้ำ
เขาใช่สีแม่
อืม อืม
ยำถ่ายคลิปเก็บไว้ ถ่ายคลิปตรงไหนอัดวิดีโอ
อืม อืม
จะได้รูปบรรยากาศมาต้องถ่ายรูปบรรยากาศไปเลย
โอ้อะไรคะเนี่ยน้ำ
นี่แม่เรานะคะโอ้โอ้
มาแน่ไม่ช่วยถ่ายก็บ้านใครนะ หืม ใครนะ ไม่ใช่
น้ำมาถ่ายน้ำอัดวิดีโอ
อันเราก็อยู่ตรงนั้นทางนี้น่ะที่ฉันเราใครอ่ะ
คนดูนะคะ น้ำมันสวยมากเลยใครอยากมามาได้นะคะ อยู่แม่แตงหรือเปล่าไม่รู้นะคะไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่อะไรนะคะแต่สามารถมาได้ค่ะนี่ค่ะชื่อนะ
ขา
เย่
น้ำน้ำใส่ที่เขาทำ
ชื่อนะคะ ถ้าเข้ามาเสียค่าเช่าด้วยเสียค่าค่าเข้าด้วยแต่แต่ ถ้า ถ้าเป็นเด็กนะคะถ้าส่วนสูงไม่เกินเขตแดงนะคะ ไม่สามารถเข้าฟรี ไม่ใช่เสียค่าใช้จ่าย
ใส่ใส่
แต่เจ้าเนี่ย
พอได้ลูกเรียนต้องอยู่แค่
ตัวสูงแล้วมากันหลายคนเลย ก็เลย ไม่เก็บไม่ค่อยดีค่ะ ตรงนี้นะคะไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปได้หรือเปล่า ดูสิหินสวยไหม แต่โอ้โห เราไม่รู้ว่าเราจะทำงานอะไรดีนะคะวันนี้ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าเราไปไหนอีกเดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปวันหน้านะคะ บ๊ายบาย